ไปกันต่อที่สวนสัตว์นครราชสีมานะคะ มีการเปิดตัวสมาชิกใหม่ค่ะ เป็นลูกควายป่าแอฟริกา แล้วก็ลูกวัววาดูซี่นะคะ สุดแสนน่ารักทีเดียว ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ 2569 ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ พร้อมกับมีการเชิญชวนให้ร่วมโหวตการตั้งชื่อค่ะ ที่ส่วนจัดแสดงควายป่าแอฟริกาและส่วนจัดแสดงวัววาดูซี่นะคะ ภายในสวนสัตว์นครราชสีมา ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายธนชนเคนสิงห์ผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมา เปิดเผยว่าก็นับว่าเป็นข่าวดีอย่างยิ่งนะคะ ที่สวนสัตว์นครราชสีมานั้นได้สมาชิกใหม่ 2 สายพันธุ์ ได้แก่ลูกควายป่าแอฟริกา 1 ใน 5 ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกาจำนวน 1 ตัว เป็นเพศเมียนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2568 พ่อชื่อสมรักแม่ชื่อหันษา และลูกวัววาดูซี่จำนวน 1 ตัวค่ะ เป็นเพศเมีย เกิดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2568 พ่อชื่อเทโวแม่ชื่อพรรษา ซึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้รับมอบมาจากทางสวนสัตว์ขอนแก่นสำหรับลูกสัตว์ทั้งสองตัวนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่ในการดูแลของสัตวแพทย์อย่างใกล้ชิด โดยมีบรรดาผู้ปกครองนำบุตรหลานครอบครัวนักเรียนประชาชน นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ทยอยไปชมความน่ารักของสวนสัตว์นะคะ แล้วก็ของน้องๆสัตว์ป่าที่หายากเป็นจำนวนมากค่ะ ทางด้านนายปิยะสิงห์นวลนักบริหาร 6 หัวหน้างานบำรุงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับควายป่าแอฟริกานั้นมีรูปร่างลักษณะคล้ายควายป่าและควายบ้านค่ะ แต่ว่ามีความบึกบึนกว่ามาก นิสัยว่องไวและดุร้ายยิ่งกว่าควายป่าเอเชียอย่างมากค่ะ แล้วก็มีส่วนโคนเขาที่ย้อนเข้าหากันในตัวผู้นะคะจะหนาแล้วก็โคนเขาชนกัน ขณะที่ตัวเมียมีเขาเล็กกว่า และโคนเขาไม่ชนกัน ลำตัวมีสีเข้ม กีบเท้ามีลักษณะโค้งกลมขนาดใหญ่ น้ำหนัก 700 กิโลกรัมขึ้นไป อายุขัยอยู่ประมาณ 22-25 ปี กินหญ้าและใบไม้เป็นอาหาร โตเต็มวัยจะอยู่รวมกันเป็นฝูงขนาดใหญ่ชอบแช่ปลักโคลนค่ะ ส่วนเจ้าวัววาตูซี่นะคะ ก็มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา เป็นวัวที่มีเขาแหลมยาวที่สุดในโลกค่ะ โดยเขาของวาตูซี่นั้นจะมีลักษณะโค้งยาวปลายแหลม เส้นรอบวงที่ใหญ่ที่สุด 92.25 เซนติเมตร น้ำหนัก 45 กิโลกรัม ในแต่ละข้างภายในเขาจะมีลักษณะกลวงเป็นโพรง แต่ว่ามีโครงสร้างแบบรังผึ้งค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีไว้ต่อสู้กันเองแล้วก็ยังมีประโยชน์สำหรับการระบายความร้อนได้ด้วย ทั้งนี้ทางสวนสัตว์ได้นำลูกสัตว์ทั้งสองตัวออกมาเผยโฉมนะคะ มอบของขวัญสุดพิเศษในช่วงเทศกาลต้อนรับปีใหม่ 2569 ที่จะถึงนี้ให้กับนักท่องเที่ยว ได้สัมผัสความน่ารักถ่ายเซลฟี่กับสมาชิกใหม่ พร้อมกับกิจกรรมค่ะ เชิญชวนร่วมกันโหวตการตั้งชื่อ แล้วก็รับโปรโมชั่นสุดพิเศษในช่วงเทศกาลต้อนรับปีใหม่นี้ด้วยค่ะ